สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิก วันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะเลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวมสี่นอยนะคะ ในงวดของวันที่หกนะคะ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้นะคะน้องเอสก็มาแบ่งปันนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องสะออนเลขเด็ดนะคะพี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ได้คิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆสมาชิกนะคะ สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะคะ ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ น้องแอดก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ท่านใดที่มารับชมนะคะสำหรับฮานอยนะคะ ก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนเช่นเคย แนวทางตัวเลขทุกตัวนะคะ ได้มาจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางตัวเลขทุกตัวนะคะ ได้มาจากสูตรคำนวณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่ๆเนาะ สำหรับ วันนี้นะคะ ก็ขอให้ปังๆอีกนะคะพี่ๆเนาะขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ ส่วนท่านใดนะคะ ยังไม่มีที่เสี่ยงโชคก็ฝากไว้ด้วยนะคะ พี่ๆใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะ ท่านใดที่ ดวงไม่เฮงไม่ปังนะคะ กับบ้านหลังอื่นลองสอบถามบ้านหลังนี้ดูนะคะ หรือว่าอยาก จะเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะคะ สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ โอ เอ็น เก้า เจ็ด เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะ พี่ๆเนาะท่านใดที่อยากได้ตัวเน้นตัวเจาะหรือว่าชื่นชอบแนวทางหวยหุ้นนะคะ สามารถเข้าไปรับในกลุ่มได้นะคะ เดี๋ยวสรุปผลเมื่อวานกันก่อนนะคะพี่ๆเมื่อวานนี้ให้เด่นที่สามแล้วก็สอง วิ่งรูดสองนะคะ เมื่อวานนี้ในสูตรนี้น้องแอดวิ่งรูดที่สองนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว มาเด้งๆเลยนะคะพี่ๆสำหรับสองนะคะ สำหรับรอบ แนวทางที่เข้านะคะพี่ๆน้องแอดจะสรุปแนวทางที่เข้าเลยนะคะ วิ่งรูดที่สองของเราเมื่อวานนี้มาในรอบปกติเลขล่างนะคะเจ็ดสอง เจ็ดสองนี่มาในตัวที่น้องแอดเน้นให้นะคะพี่ๆเข้าไปในตัวกับตัวเน้นของเรานะคะ สายรูดวิ่งยินดีด้วยนะคะ มาในรอบปกตินะคะเลขล่าง แล้วก็มาเข้ารอบ วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี มาเข้าหนึ่งสองนะคะพี่ๆมาในคู่นี้นะคะ มาในเลขล่างหมดเลยนะคะพี่ๆมาสองหน่วยนะคะ วิ่งรูดที่สองเมื่อวานนี้นะคะ ก็แสดงความยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ เข้าในตัวเน้นสองเจ็ดแล้วก็เจาะสองหนึ่งนะคะ สายรูดวิ่งสองนะคะ ส่วนสามนะคะ เมื่อวานนี้ตัวเด่นสามเขาก็มานะคะ เข้ามาในสามห้านะคะพี่ๆสำหรับเด่นสามท่านใดนำสามกับสองไปรูดวิ่งก็ไม่ผิดหวังนะคะ ส่วนในตารางของเรานะคะ ในตารางเข้านะคะ เมื่อวานนี้ตารางของเราเข้าตัวไหนบ้างนะคะ เข้าสองหนึ่งนะคะสองหนึ่งมาในตารางนะคะ มาในรอบ วี ไอ พี นะคะพี่ๆ แล้วก็มาเข้าสามห้านะคะสามห้ามาในรอบปกตินะคะ เมื่อวานนี้ท่านใดมีโชคลาภก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวมาตามต่อนะคะของวันที่ วันที่หกนะคะพี่ๆเนาะ วันที่หกก็ขอให้ปังๆรวยๆนะคะพี่ๆ วันนี้สูตรของเราได้นะคะ วันนี้ได้ เจ็ด กับหนึ่ง สำหรับหวยฮานอยนะคะ ท่านใดชอบวิ่งรูดนะคะ น้องเอสให้เม็ดเดียววันนี้เจ็ด ส่วนท่านใดไม่ชอบเจ็ดก็เอาหนึ่งไปพิจารณานะคะพี่ๆลองดูนะคะ วันนี้ก็ขอให้ สูตรเดินดีนะคะ ขอให้มาในตัวที่น้องเอส จับวิ่งรูดให้นะคะพี่ๆขอให้เจ็ดเข้านะคะ วันนี้ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์นะคะ วันนี้มาช้าหน่อยนะคะพี่ๆ สูตรนี้นะคะเม็ดเดียวเน้นไปที่เจ็ดวันนี้นะคะ ส่วนในกำลังวันตารางของเรานะคะ ตัวเด่น มีเจ็ด มีหนึ่ง แล้วก็มีห้ามีหก มี แปดนะคะพี่ๆ มีสองนะคะพี่ๆใน ตัวเด่นของเราในตารางนะคะ เด่น เจ็ด กับหนึ่งนะคะในตารางสูตรนี้ จับคู่จับวินได้นะคะเมื่อวานนี้ตารางของเราก็มานะคะพี่ๆสูตรนี้นะคะตัวเน้นของเรานะคะเน้นไปที่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเจ็ดหก เจ็ดห้า แล้วก็ เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์นะคะพี่ๆท่านใดชอบตัวเน้นนะคะวันนี้เลขอาจจะไม่สูงมากนะคะพี่ๆคิดว่าน่าจะไม่สูงมากนะคะวันนี้สำหรับหวยฮานอยนะคะอย่าลืมนะคะได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วนะคะแต่ยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอให้ปังๆรวยๆทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ